เจริญพรญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้ อาตมาจะขอน้อมนำเอาเจลสูตร ในตอนที่ 1 เป็นพระสูตรที่ 4 ในนาลันตวรรคแห่งพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย มหาวารวรรค สติปัฏฐานสังยุต ในย่อหน้าที่ 743 743 มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง พระสูตรนี้บันทึกบรรยากาศความสูญเสียครั้งใหญ่ของพุทธจักร เมื่อคู่พระอัครสาวก คือพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ ได้ปรินิพพานจากไปในเวลาไล่เลี่ยกัน เปรียบเสมือนดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ได้ลับขอบฟ้าไปพร้อมกัน ทิ้งให้ท้องฟ้าดูว่างเปล่า เรื่องราวเกิดขึ้น ณ ริมฝั่งแม่น้ำคงคา ใกล้อุกเจลนคร แคว้นวัชชี พระผู้มีพระภาคประทับนั่งท่ามกลางภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ในที่แจ้ง ทรงชำเลืองดูภิกษุสงฆ์ผู้นั่งนิ่งเงียบ แล้วตรัสเปรยขึ้นว่า อปิโขเม อยังภิกขเวปริสา สุญญาวิยขายติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บริษัทของเรานี้ปรากฏเหมือนว่างเปล่า เมื่อสารีบุตรและโมคคัลลานะปรินิพพานไปแล้ว ในกาลก่อน สารีบุตรและโมคคัลลานะอยู่ในทิศใด ทิศนั้นย่อมไม่ว่างเปล่า เราย่อมเบาใจในทิศนั้น พระองค์ทรงยกย่องคู่สาวกทั้งสองว่าเป็นยอดเยี่ยมที่สุด แม้พระพุทธเจ้าในอดีตหรือในอนาคต ก็จะมีคู่สาวกที่เป็นเลิศเพียงเท่านี้ ไม่มีใครยิ่งไปกว่านี้ เป็นความอัศจรรย์ของสาวกที่ปฏิบัติตามคำสอนได้สมบูรณ์ เป็นที่รักของมหาชน และเป็นความอัศจรรย์ของตถาคต ที่เมื่อคู่สาวกเช่นนี้ปรินิพพานไปแล้ว ความโศกเศร้า หรือความร่ำไรรำพันก็มิได้มีแก่ตถาคตเลย หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากตอนนี้คือ ประการที่ 1 ความว่างเปล่าที่ยิ่งใหญ่ คำว่าว่างเปล่าในที่นี้ ไม่ได้หมายถึงไม่มีคน แต่หมายถึงขาดเสาหลัก ขาดผู้นำทางจิตวิญญาณ แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของบุคลากรที่มีคุณภาพ คนเพียงสองคนสามารถทำให้โลกเต็ม หรือว่างได้ด้วยคุณธรรมของท่าน ประการที่สอง ความเป็นเลิศของสาวก พระสารีบุตรเลิศทางปัญญา พระโมคคัลลานะเลิศทางฤทธิ์ ท่านทั้งสองเป็นแขนซ้ายแขนขวา ที่ช่วยแบ่งเบาภาระของพระพุทธองค์อย่างมหาศาล การสูญเสียท่านจึงเป็นความสูญเสียที่ไม่อาจประเมินค่าได้ ประการที่สาม จิตที่เหนือความโศก แม้จะสูญเสียศิษย์รักคู่บารมี แต่พระพุทธองค์ก็ยังทรงวางเฉยได้ด้วยอุเบกขาธรรม ทรงยอมรับกฎแห่งไตรลักษณ์ว่า สิ่งใดเกิดแล้ว ย่อมดับไปเป็นธรรมดา เป็นแบบอย่างให้เราเห็นว่า ผู้ที่ฝึกจิตดีแล้ว ย่อมไม่หวั่นไหวต่อโลกธรรม ไม่ว่าจะเป็นการได้มาหรือการเสียไป ในตอนต่อไป พระพุทธองค์จะทรงใช้โอกาสนี้ เตือนสติภิกษุสงฆ์ที่เหลืออยู่ ให้เร่งสร้างที่พึ่งให้แก่ตนเอง แทนที่จะมัวแต่อาลัยอาวรณ์หรือหวังพึ่งพิงผู้อื่น โปรดติดตามในตอนต่อไป ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร